การที่จะให้ประเทศไทยกลับมาสู่ความเป็นประชาธิปไตยต้องเริ่มต้นจากความเป็นธรรม ต้องไม่มีสองมาตรฐาน
รณรงค์ให้คนไปสมัครการเป็นสมาชิกวุฒิสภาทั้งๆที่คนทั่วไปอาจจะไม่รู้สึกว่าโอ้โหตำแหน่งในทางการเมืองนี่มันอยู่ไกลตัวมากเลยใครจะคิดว่าอยู่ดีๆตนจะเข้าไปทำงานในสภาได้
ผมเห็นโอกาสของประเทศ โอกาสที่เราจะฟื้นฟูประชาธิปไตยโอกาสที่เราจะทำให้ประเทศเป็นประชาธิปไตย ลองย้อน มองย้อนหลังกลับไปครับ10 กว่าปีที่ผ่านมา ปัญหาที่ทำให้คนไม่เชื่อมั่นในระบบรัฐสภาไม่เชื่อมั่นในการเมืองไทยเพราะอะไรครับ เพราะ2มาตรฐาน ใช่ไหมครับ คนกลุ่มหนึ่งกับคนอีกกลุ่มหนึ่ง ปฏิบัติแบบเดียวกัน แต่ผลลัพธ์ไม่เหมือนกันคนกลุ่มนี้กับคนกลุ่มนี้ ได้รับการปฏิบัติไม่เหมือนกันถ้าคนกลุ่มนี้รับใช้ผู้มีอำนาจต่อให้ทำผิดยังไงก็ไม่ผิดคนกลุ่มนี้ถ้าไม่รับใช้ผู้มีอำนาจทำเหมือนกันเลยก็จะถูกตัดสินว่าผิด นี่คือที่มาของคำว่า2มาตรฐาน ที่ทำให้คนรู้สึกหมดหวังสิ้นหวังกับการเมืองไทย คำถามคือเราจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้อย่างไร คำตอบก็อยู่ที่นี่แหละครับอยู่ที่การเลือกสว67นี่แหละ นี่คือจุดเริ่มต้นของการแก้ปม ที่มันถูกขมวดให้ซับซ้อนไม่รู้จะแก้ตรงไหนแต่พอคิดอย่างเป็นระบบคิดอย่างดีๆแล้วต้องแก้ที่การเลือกสวรอบนี้เพราะอะไรครับเพราะสวมีอำนาจในการแต่งตั้ง กรรมการที่จะไปดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระต่างๆยกตัวอย่างเช่นกกต.ปปช.ศาลรัฐธรรมนูญกสทช. 5 ใน 7 ของกกต.กรรมการ การเลือกตั้งเนี่ยนะครับ5 ใน 7 จะหมดตำแหน่ง และจะต้องถูกคัดเลือก โดยสวชุดต่อไปก็คือชุด67 7 ใน 9 ของศาลรัฐธรรมนูญจะถูก คัดเลือก รับรองโดยสว67นะครับ5 ใน 9 ของปปช.ก็จะถูกคัดเลือกโดยสวชุดต่อไป5 ใน 7 ของกกต.เกินกึ่งหนึ่ง7 ใน 9 ของศาลรัฐธรรมนูญเกินกึ่งหนึ่ง5 ใน 9 ของปปช.เกินกึ่งหนึ่งกสทช.แทบจะทั้งชุดจะถูกเลือกโดย
ชุดถัดไปเหมือนกัน
สวชุดต่อไปถ้าเราคัดเลือกคนที่ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระตำแหน่งสำคัญที่มี บทบาทในการพัฒนาประชาธิปไตยพัฒนาการเมืองไทย ให้เป็นคนที่มีคุณภาพเป็นคนที่ยึดมั่นในหลักการเป็นคนที่ยึดมั่นในความถูกต้องล่ะ สองมาตรฐานอาจจะไม่มีหรือมีน้อยลง มันจะทำให้ คนกลับมาทำงานผ่านกลไกรัฐสภามากขึ้นเพราะคุณไม่สามารถไปใช้อำนาจนอกระบบผ่านองค์กรอิสระแบบนี้ได้อีกแล้ว นึกออกไหมฮะ ถ้าเจอพรรคที่ออกมาเรียกร้องการปฏิรูปที่สำคัญ จนคุณรู้สึกสั่นคลอนความมั่นคง เขาก็ใช้องค์กรอิสระนี่แหละยุบพรรค ผ่าน ศาลรัฐธรรมนูญยื่นยุบพรรคให้กกต.เป็นคนยื่นตัดสิทธินักการเมืองโดยปปช.แต่ถ้าไม่มีอำนาจเหล่านี้ล่ะ ถ้าคนมาดำรงอำนาจ คนดำรงตำแหน่ง ใน กรรมการองค์กรอิสระเหล่านี้เป็นกลางล่ะ ผมคิดว่าประเทศไทยไม่พังถึงแบบนี้ และอนาคตเราเลือกได้ ว่าเราอยากจะเห็นอนาคต ที่ประเทศไทยมีความเป็นธรรม มี ความยุติธรรม เพื่อฟื้นฟูประชาธิปไตยฟื้นฟูประเทศได้หรือเปล่า ดังนั้นนี่คือจุดเริ่มต้น นะครับผมไม่เชื่อว่าเราสิ้นหวังเราหมดหวังขนาดนั้นผมเชื่อว่าประเทศไทยยังมีความหวัง และจะทำให้มันเป็นจริงได้ก็ต้องขึ้นอยู่กับประชาชนว่าประชาชนตื่นตัวเรื่องนี้หรือเปล่า ว่าประชาชนเข้าใจความสำคัญ ของสว67ที่กำลังจะมีการเลือกกันในเดือนมิถุนายนนี้หรือเปล่า ถ้าประชาชนไม่ออกไปเลย ก็จะเกิดปรากฏการณ์ อาจจะเกิดปรากฏการณ์แบบสวชุดปัจจุบันสวชุดปัจจุบัน ในสภาชุด 62 มีการยื่นขอแก้ไขรัฐธรรมนูญเข้าไปหลายครั้งมาก
ครับ
ไม่ว่าจะโดยภาคประชาชนโดยกลุ่ม NGO โดยพรรคฝ่ายค้านร่วมกัน ทั้งหมด 9 ร่างนะครับที่เป็นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ถูกยกมือใน รัฐสภาทั้งหมด 9 ร่างมีผ่านร่างเดียวเท่านั้นเองคือร่างที่ว่าด้วยการแก้ไขระเบียบการเลือกตั้ง เปลี่ยนจากระบบการเลือกตั้ง 62 เป็นระบบการเลือกตั้ง 66 จากบัตรใบเดียวเป็นบัตร 2 ใบ แต่รัฐธรรมนูญอื่นๆไม่ว่าจะเป็นแก้ทั้งฉบับไม่ว่าจะเป็นแก้รายมาตราไม่ว่าจะเป็นแก้เรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองเลยแต่ไปแก้เรื่ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทั้งหมดถูกปัดตกหมดเลย ไม่ได้รับการเห็นชอบจากสมาชิกวุฒิสภาชุดปัจจุบันเลย ดังนั้นถ้าเราไม่ออกแรงกัน การแก้ไขรัฐธรรมนูญ การที่จะเอาการเมืองไทยกลับมาเป็นปกติเป็นประชาธิปไตย อาจจะเป็นไปไม่ได้ นะครับดังนั้นนี่คือจุดเริ่มต้น ทำไมเราถึงต้องรณรงค์เรื่องนี้ก็เพราะเหตุผลนี้เราเชื่อว่าการเลือกสวครั้งนี้สำคัญ และเราต้องการเห็นประชาชนตื่นตัวประชาชนที่รักประชาธิปไตยต้องออกแรง ไปสมัครสวกัน
มันไม่เหมือนการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยคูหาอยู่หน้าหมู่บ้านคุณ
ถูกต้องครับ
เดินไปเสียเวลาแป๊บเดียวเท่านั้นน่ะแต่ว่าการเลือกสวเนี่ยโอเค 2,500 นั่นก็เรื่องหนึ่งครับแต่คุณผู้ชมลองดูปฏิทินที่ผมเปิดให้ดูเมื่อสักครู่นะคุณต้องไปสมัคร เสร็จปุ๊บคุณต้องไปเข้ารับการคัดเลือกระดับอำเภอ คุณต้องไปที่ว่าการอำเภอของคุณนะ
ถูกต้อง
ถ้ากรุงเทพก็สำนักงานเขตถูกไหมครับถ้าคุณผ่านคุณต้องไประดับจังหวัดบางทีคุณอยู่อำเภอไกลๆเข้าไปในตัวจังหวัดนี่มันก็ไกลนะถ้าคุณผ่านระดับจังหวัดคุณต้องเข้ามาเลือกระดับประเทศนี่ต้องเข้ามากรุงเทพนะเพราะฉะนั้นต้นทุนมันไม่ใช่ 2,500 แน่ๆ
ถูกต้อง
มันต้องพุ่งไประดับเป็นหลักหมื่นละต่อหนึ่งคนและต้นทุนทางเวลานี้ก็ยากต่อการประเมินนะครับทำไมจะต้องลงทุนขนาดนี้คุณธนาธร
ถูกต้อง อนาคตของประเทศ อนาคตของประเทศ
โดยที่ไม่รู้ว่าคุณจะได้เป็นหรือเปล่า
มันไม่มีใครรู้หรอกว่าใครจะได้เป็นนะครับเพราะมันมีกระบวนการการเลือกไขว้